สวัสดีค่ะ Science by kru Tooktha Sophida พบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของพืชนะคะ เรียนรู้ชีวิตพืชนะคะ เรามาดูนะคะนักเรียนว่าอะไรบ้างที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของชีวิตพืชนะคะ ปัจจัยที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชมีอะไรบ้างหนอนะคะ แน่นอนค่ะ อันแรกเลยก็คือแสงนะคะ ซึ่งพืชเนี่ยนะคะจะมีคลอโรฟิลล์เป็นตัวดูดกลืนแสง เพื่อนำแสงมาใช้เป็นพลังงานในกระบวนการสังเคราะห์แสง หรือการสร้างอาหารของพืชนั่นเอง อันนี้เห็นไหมคะ จะเห็นว่าต้นที่ต้นพืชที่ได้รับแสงกับต้นพืชที่ไม่ได้รับแสง ต้นพืชที่ไม่ได้รับแสงเป็นไงคะนักเรียน เหี่ยวเฉาเลยเนาะ ใบสีเหลืองนะคะ เรามาดูต่อนะคะว่าปัจจัยอีกอันหนึ่งก็คือน้ำค่ะ ที่มีผลทำให้พืชเจริญเติบโตนะคะ ถ้าพืชนะคะไม่ได้รับน้ำนะคะ พืชก็จะเป็นยังไงคะก็จะตาย เพราะว่าน้ำเนี่ยมีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตของพืชมากเลย จะช่วยละลายแร่ธาตุอาหารในดินนะคะ เพื่อให้รากดูดอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของลำต้นได้ แล้วก็ยังช่วยให้ดินมีความชุ่มชื้นนะ พืชสดชื่นและทำงาน การทำงานของพืชกระบวนการต่างๆของพืชก็เป็นไปตามปกตินะคะ เหมือนคนเราเลยพืชต้องการน้ำนะคะ มาดูค่ะนะคะ ในกระบวนการสังเคราะห์แสงหรือการสร้างอาหารของพืชก็ต้องการน้ำเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นพืชที่เป็นไงคะ ได้รับน้ำกับพืชที่ไม่ได้รับน้ำก็เหี่ยวเฉาถูกไหมคะ ต่อไปก็จะเป็นอากาศค่ะ เป็นปัจจัยสำคัญในการที่ทำให้พืชเป็นไงคะ หายใจนะคะ ซึ่งอากาศเนี่ยพืชก็เหมือนกับคนเรา พืชก็ใช้อากาศออกซิเจนในการหายใจ แต่ว่าในตอนกลางวันช่วงที่มีแสงถูกไหมคะ พืชจะสร้างอาหาร พืชจะสร้างอาหารก็ใช้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ในกระบวนการสร้างอาหารหรือการสังเคราะห์แสงของพืชนะคะ แต่หายใจเอาแก๊สอะไรคะ ออกซิเจนเข้าไปเหมือนคนเรา แต่ถ้าสร้างอาหารเอาแก๊สออกซิเจนออกมานะคะ นักเรียน แต่ใช้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปและออกซิเจนออกมา ดูตามในรูปด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ การหายใจของพืชเหมือนกับคนเรา แต่ว่าการสร้างอาหารของพืชเราจะได้ก๊าซออกซิเจนออกมา ไปอยู่ใต้ต้นไม้ถึงรู้สึกอากาศสดชื่นนั่นเองนะคะ อ่า เรามาดูต่อนะคะว่าในตอนกลางคืนเห็นไหมคะ ในตอนกลางคืนจะไม่มีแสงพืชไม่สร้างอาหารแล้วค่ะ พืชก็จะหายใจเหมือนคนเรานะ จะหายใจเอาก๊าซออกซิเจนเข้าไป ดังนั้นห้ามไปปลูกพืชไว้ในห้องนอนนะ พืชจะแย่งอากาศเรานะคะ เพราะตอนกลางคืนพืชไม่สร้างอาหารค่ะ ต่อไปธาตุอาหารค่ะนักเรียน เป็น ธาตุอาหารก็มีชนิดต่างๆนะคะ ที่อยู่ในดิน โดยรากของพืชจะดูดซึมธาตุอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืช ทำให้พืชมีการเจริญเติบโตแล้วก็แข็งแรงนะคะ ธาตุอาหารของพืชจะมีธาตุอาหารหลัก N P K N ก็คือไนโตรเจน P ก็คือฟอสฟอรัส และ K ก็คือโพแทสเซียม ซึ่ง พืชต้องการมาก มีอยู่ในดินปริมาณน้อย เป็นธาตุอาหารหลัก นะคะ นอกจากนั้นยังมีธาตุอาหารรองค่ะ พืชต้องการธาตุอาหารรองจากธาตุอาหารหลักนะคะ ก็พวกแคลเซียม แมกนีเซียม กำมะถันนะคะ ส่วนประกอบของพืชดอกเรามาดูนะคะว่าพืชดอกก็จะใช้ดอกในการสืบพันธุ์ ก็จะได้เป็นอะไรคะ ผลออกมา แล้วในผลก็จะมีเมล็ด เมล็ดก็งอกนะคะ งอกเป็น ต้นใหม่ขึ้นมา หมุนเวียนกันเป็นวัฏจักรนะคะ เราเรียกว่าวัฏจักรของพืชดอกนะคะ พืชดอกก็จะมีดอกต่างๆมากมายนะคะ มีสีสันต่างๆ เรามาดูส่วนประกอบ ดูเพศเกสรเพศเมียจะอยู่ด้านบนนะคะ ทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย เกสรเพศผู้จะอยู่ตรงด้านล่างตรงนี้นะคะ เป็นส่วนที่ถัดจาก กลีบดอก อันนี้มักมีอยู่หลายอัน ทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ กลีบดอกตรงนี้ค่ะนักเรียนมีกลิ่นหอมสีสันสวยงามเอาไว้ล่อแมลงนะคะ เพื่อที่จะผสมเกสรนะคะ แล้วก็กลีบเลี้ยงเห็นไหมคะ กลีบเลี้ยงจะอยู่ด้านในสุดเลยค่ะ อยู่เออนอกสุดเลย จะมีสีเขียวจะทำหน้าที่ห่อหุ้มดอกขณะที่ดอกยังตูมอยู่เพื่อป้องกันอันตรายจากแมลงนะคะ ซึ่งก็มีขั้นตอนการปฏิสนธิของพืชดอกนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ เกสรเพศผู้เห็นไหมคะ เกสรเพศเมียละอองปลิวไปตกบนยอดเกสรเพศเมีย จากนั้นละอองเรนูงอกหลอดไปตามเกสรเพศเมีย ละอองเรนูก็งอกหลอดยาวเข้าไปผสมกับเซลล์ไข่เกิดการปฏิสนธิเห็นไหมคะ ซึ่งหลังการปฏิสนธิแล้ว รังไข่จะเจริญไปเป็นผล ผนังรังไข่เจริญไปเป็นเปลือก แล้วก็เนื้อของผลไม้นะคะ ส่วนออวุลหรือไข่อ่อนจะเจริญไปเจริญไปเป็นเมล็ด ซึ่งเราจะใช้เมล็ดเนี่ยเป็นไงคะนักเรียนไป สืบพันธุ์ต่อไป เป็นเพาะเป็นต้นใหม่ต่อไปนะคะ ตรงเนี้ยสำคัญมากนะคะ นักเรียนคะ กลีบดอกกลีบเลี้ยงก็จะเหี่ยวไป ดังนั้นวัฏจักรของพืชดอกเห็นไหมคะ ก็จะมีเมื่อเรานำเมล็ดไปปลูกเห็นไหมคะ ก็งอกเป็นต้นใหม่ขึ้นมา โผล่จากดินก็มีการเจริญเติบโตออกดอกมีการสืบพันธุ์ออกผล ซึ่งในผลก็จะมีเมล็ดอยู่ถูกไหมคะ หมุนเวียนเป็นวัฏจักร เราเรียกว่าวัฏจักรชีวิตของพืชดอกนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของอะไรคะ ต้นอะไรเอ่ย ต้นมะพร้าว ใครไม่เคยเห็นดอกมะพร้าวดูด้วยนะคะ นักเรียนคะ อ่า ข้างในเห็นไหมคะ ก็จะมีต้นอ่อนอยู่นะคะ เป็นผลเมล็ดเจริญเติบโตจนมีดอก เห็นไหมคะ ต่อไปต้นอะไรหนอมะม่วงค่ะเป็นพืชใบเลี้ยงคู่ค่ะตะกี้มะพร้าวเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะเราดูตรงใบนะเส้นใบมะพร้าวจะเป็นเส้นใบขนานแต่เส้นใบของต้นมะม่วงจะเป็นเส้นใบร่างแหนะคะก็จะมีวัฏจักรเหมือนกันเห็นไหมคะมะม่วงก็มีเมล็ดใช่ไหมคะเราก็เอาเมล็ดมะม่วงเนี่ยซึ่งมีต้นอ่อนอยู่ข้างในเนี่ยไปเพาะต่อนะคะอันนี้ดอกมะม่วงทุกคนเคยเห็นเนาะอ่าเห็นไหมคะเอาไปเพาะเจริญเติบโตดอกมะม่วงก็จะเป็นดอกช่อเห็นไหมคะ พริกเหมือนกันนักเรียนต้นพริกนะคะหมุนเวียนเป็นวัฏจักรนะคะซึ่งตรงนี้นะคะในส่วนของอ่าพืชนะคะคุณครูก็ได้ให้ความรู้ไปนักเรียนสามารถกลับไปทบทวนดูได้นะคะแล้วก็ที่คุณครูยุ้ยสอนนะคะนักเรียนก็ทำแบบฝึกหัดด้วยแล้วก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดออนไลน์นะคะจากคลิปความรู้ที่คุณครูโสภิดาสรุปให้ด้วยนะคะ Science by kru Tooktha Sophida ก็จบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ